โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกคนครับพบกับผมอีกครั้งใน Stormy Night อย่างที่ติดค้างเพื่อนสมาชิกหนึ่งคนครับที่เข้ามาถามกันหลังจากที่ผมอัปเดตทีมลงไคลอสดันเจียนนะครับ ว่าจะขอดู rune ตัวที่ผมลงดัน auto นะครับ ผมจะจิ้มให้ดูครบทั้ง 3 ดันเลยครับ ตามนี้ครับ ตัวแรกครับจาก ลูเชนนะครับ ก็คือเจ้าโจ๊กลมเนี่ยนะครับ เป็น Rage Blade นะครับ เน้นไปที่ speed กับ Attack เนาะช่อง 2 ตัวนี้ผมเป็น speed นะครับ เห็นไหม speed 71 นะครับ คือเน้นความรวดเร็วครับ ให้จบให้ได้ครับอ่าฮะนะครับหวังว่าไม่เร็วเกินไปนะครับ ก็คือเน้นไปที่crit rate speed attack ครับโอเค ตัวต่อไปลูเซนเหมือนกันลูเชนแต่ว่าตัวนี้ผมเน้น Attack ครับ เพราะว่าไม่มี speed สวยๆนะ ตามนี้ครับผม แต่ผมใน arena ผมไม่ได้ใช้โจ๊กคู่นะ ผมใช้มังกรไฟไปเลยนะครับ rune ตัวนี้จะ drop ลงมาหน่อยครับไว้ใช้ลง golem นี่แหละ ตัวต่อไปกิฟฟอนครับกิฟฟอนผมเป็น swift นะครับ เน้น speed อย่างเดียวนะครับ อีกชุดหนึ่งผมใส่ไม่เป็นเซตครับนะ speed นะครับ เน้น speed speed เห็นไหมเน้น speed นะ ผมยังหา grid ไม่ครบนะครับโอเค ตัวต่อไปครับ เป็นตัวที่ใช้ลงทั้งสามทั้งสองดันเลยมังกรกับ golem นะครับ ก็คือเจ้าแกลลอนนะครับ Extra View ครับ ใช้ arena ด้วยใช้ลงดันด้วยนะครับ ใช้ Guild War ด้วยใช้ทุกอย่างเลยครับ เก่งผุดๆนะครับ ตามนี้เลยครับเพื่อนๆนะครับ เน้นอะไรตัวนี้เน้นแม่นยำกับ speed ครับอย่างอื่นถือว่าเป็นของแถมนะครับ ตัวสุดท้ายผมใช้เป็นแล็กมาลอนนะครับ ก็คือเจ้าคีลมนะครับ ใช้เป็น Rage Blade ต่อไปจะเปลี่ยนเป็น Swift Blade นะครับ เดี๋ยวรอหา rune แป๊บนึง ยังหา rune ไม่ได้ครับ <laughs> ก็มีcrit rate นะครับ เน้น crit rate crit dam ด้วยนะครับ ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็เน้นไปทางเร็วก็ได้นะครับตัวนี้ นะ golem ผ่านไปครับเอ๊ะเสียงผม <laughs> จะเบาไหมคือจะบอกว่าผมยังหาซื้อไมค์ไม่ได้ครับ ไปเดินมา3-4ห้างแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ผมทำงานนอกบ้านเยอะมากครับ ไม่มีเวลากลับไปถึงบ้านนี่คือดึกแล้วอะถ้าเพื่อนเพื่อนชาว4545จะรู้นะผมมาดึกๆเลยนะอันนี้มังกรไฟผมใช้แวมสลัดอีฟน้ำคูไฟแล้วก็คีน้ำนะครับ เป็น extra turn counter ครับนะครับ เน้นไป speed นะดูเห็นไหมเน้น speed crit rate นะครับ แล้วก็ HP ให้เยอะๆครับ จะได้ไม่ตายครับ เพราะมังกรผมไม่มีตัว heal นะครับเห็นไหม speed speed crit rate นะ speed crit rate speed crit rate นะครับ โอเค ตัวต่อไปแกลลอนดูไปแล้วนะ extra turn view นะครับ ตัวนี้อีฟนะผมเป็น Will Extra นะครับ เน้น speed crit rate crit dam นะครับ Attack ด้วย จริงๆก็รวมๆนะครับ เป็นสายทำ damage นะครับ ครูไฟครับ ครูไฟผมยัง rune ไม่อัปเกรดไม่เต็มที่ครับ เป็น Extra Turn Focus ที่เน้นโฟกัสเพราะว่าการลบ buff ติดไม่ติดของมันเนี่ย มีผลมากครับนะครับ ก็จะเป็นเน้นเป็น ACC ซะเยอะนะครับ ACC กับ Speed นี่แหละ HP บ้างประปรายครับ แต่ว่าอันนี้ผมเป็น HP กับ Defense นะ ช่อง 4 HP ช่อง 6 Defense ครับ แล้วตัวสุดท้ายครับผมคีน้ำเพราะว่าคีน้ำเนี่ยมันทั้งเร็วตีหนักถ้าหมู่ slow เสาให้ได้ด้วยนะครับ swift นะครับ ก็เน้น crit rate attack เห็นไหม crit rate attack นะครับ ช่องนี้เป็น speed มี attack crit rate นะ ช่องนี้ crit rate speed นะครับอันนี้ crit dam แน่นอนนะครับ มี crit rate ด้วยสวยมาก อันนี้มี attack มี speed ครับ อันนี้ก็มีspeed ครับ ตามนี้ครับก็2 speed 4 crit dam 6 attack นะครับ โอเค ไป Necro ครับ Necro ผมก็จะอินดี้นิดนึงไฟล้วนเลยครับ Necro ก็จะมีตัวนี้ ไอตัวที่ผมเคยโชว์ไปแล้วผมจะไม่โชว์นะไม่อ้าวไม่ เอาใหม่เข้าใหม่ ก็หางไฟครับ อะไรกับนางเนี่ย <laughs> กดไม่ติดอ่ะ เขินมั้งครับเนี่ย โอเคมาแล้วนะครับ ชีฮวาเนี่ยเป็น extra turn counter ครับ เน้นไปทาง speed นะครับ speed attack HP นะครับ เพราะมันเป็นตัวลงดันเนาะไม่จำเป็นต้องใช้ crit dam นะครับ ตัวนี้โชว์ไปแล้วนะครับ extra turn focus อันนี้เป็น counter extra turn ครับ เน้น speed กับ HP นะ จริงๆ คือเน้น HP ไม่ค่อยได้ครับ rune ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่า 46 เป็น HP เต็มนะครับ ลงมังกร 3 หัว B5 ด้วยนะครับ อินุผมเป็นเคาน์เตอร์ 2 ชุดกับเลสนะครับ จะเน้นไปทาง Attack นะครับ Attack Crit Dam Attack นะ เน้นไปทาง crit rate crit dam Attack ครับ ตัวสุดท้ายแส้ไฟครับแส้ไฟก็เป็น Extra Turn Blade นะครับ เน้น crit rate ครับ crit rate กับ Attack นะ เป็นตัวปิดสุดท้าย ในทีมนะครับ crit dam นะครับ Attack crit dam crit dam เลยนะครับ เน้น เน้นเน้นเลยครับ ไม่รู้ว่าเร็วไปหรือเปล่านะ ขัดตกบกพร่องตรงไหน ยังไงก็ คอมเมนต์มานะครับ คิดว่าน่าจะช่วยทุกคนมีไอเดียในการทำทีมลงดันนะครับ โอเค ผมไปแล้ววันนี้ สวัสดีครับ